แนะนำบท อัลมุรสะลาต บท อัลมุรสะลาตเป็นบทมักกิยะห์มี50โองการ บทนี้ได้เริ่มต้นด้วยการสาบานต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ที่มีหน้าที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมายให้จัดการเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของจักรวาล โดยยืนยันว่าวันกิยามะห์นั้นเป็นเรื่องจริง และว่าการลงโทษและความพินาศนั้นจะเกิดขึ้นแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาอย่างแน่นอน แล้วบทนี้ได้กล่าวถึงเวลาแห่งการลงโทษที่จะเกิดขึ้น ซึ่งบรรดาคนชั่วได้ถูกสัญญาไว้หลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงหลักฐานต่างๆแห่งเดชานุภาพอันเด่นชัดของอัลลอฮ์ด้วยการให้มนุษย์กลับฟื้นคืนชีพหลังจากตายไปแล้ว ต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงบั้นปลายของบรรดาคนชั่วในโลกอาคิเราะห์และสิ่งที่พวกเขาจะพบตอบและการลงโทษ กล่าวถึงบรรดาคนชั่ว บทนี้ได้กล่าวถึงบรรดามุมินผู้ศรัทธาผู้ยำเกรง และกล่าวถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงจัดเตรียมให้แก่พวกเขาซึ่งคุณงามความดีและเกียรติยศอย่างมากมาย บทนี้จบลงด้วยการชี้แจงถึงสาเหตุที่ทำให้พวกปฏิเสธศรัทธาไม่ยอมเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะผู้ทรงพิชิตคือการฝ่าฝืนละเมิดและการกระทำความชั่ว
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
والمرسلات عرفا.
ขอสาบานต่อลมที่พัดต่อเนื่องกัน
فالعاصفات عصفا.
ขอสาบานต่อลมพายุที่พัดกระหน่ำอย่างแรง
والناشرات نشرا.
ขอสาบานต่อมาลาอิกะฮ์ที่อุ้มเมฆฝน
فالفارقات فرقا.
ขอสาบานต่อมาลาอิกะฮ์ที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จ
فالملقيات ذكرا.
ขอสาบานต่อมาลาอิกะฮ์ที่นำมามอบแก่บรรดานบี
عذرا أو نذرا.
ด้วยการให้เหตุผลและการเตือนสำทับ
إنما توعدون لواقع.
แท้จริงสิ่งที่พวกเจ้าถูกสัญญาไว้นั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
فإذا النجوم طمست.
เมื่อดวงดาวถูกทำให้อับแสง
وإذا السماء فرجت.
และเมื่อชั้นฟ้าถูกแยกออก
وإذا الجبال نسفت.
และเมื่อภูเขาถูกแตกออกเป็นผุยผง
وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل.
และเมื่อบรรดาศาสนทูตถูกรวมไว้ตามเวลาที่กำหนดสำหรับวันไหนเล่าที่พวกเขาบรรดาศาสนทูตถูกเลื่อนออกไป สำหรับวันแห่งการตัดสิน
وما أدراك ما يوم الفصل.
และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตัดสินคืออะไร
ويل يومئذ للمكذبين.
ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ
ألم نهلك الأولين.
เราไม่ได้ทำลายชนชาติรุ่นก่อนๆดอกหรือ
ثم نتبعهم الآخرين.
หลังจากนั้นเราได้ทำให้ชนชาติรุ่นหลังๆปฏิบัติตามพวกเขา
كذلك نفعل بالمجرمين.
เช่นนั้นแหละเราได้ปฏิบัติแก่บรรดาอาชญากร
ويل يومئذ للمكذبين.
ความหายนะในวันนั้นจงประสบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธ
ألم نخلقكم من ماء مهين.
เราไม่ได้สร้างเจ้าจากน้ำที่ต่ำต้อยอสุจิดอกหรือ
فجعلناه في قرار مكين.
แล้วเราได้ให้เข้าไปอยู่ในที่อันมั่นคงมดลูก
إلى قدر معلوم.
จนถึงกำหนดอันแน่นอน
فقدرنا فنعم القادرون.
ดังนั้นเราได้กำหนดไว้แล้ว เราจึงเป็นผู้กำหนดที่ดีจริงๆ
ويل يومئذ للمكذبين.
ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ
ألم نجعل الأرض كفاتا.
และเราไม่ได้ทำให้แผ่นดินนี้เป็นจุดรวมดอกหรือ
أحياء وأمواتا.
ทั้งคนเป็นและคนตาย
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
และในแผ่นดินเราได้ทำให้ภูเขาสูงตระหง่านและเราได้ให้พวกเจ้าดื่มน้ำจืดสนิท
ويل يومئذ للمكذبين.
ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
จะมีเสียงกล่าวขึ้นว่าพวกเจ้าจงออกเดินไปยังที่พวกเจ้าเคยปฏิเสธ
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
จงออกเดินไปยังเงาควันสามแฉก
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
มันไม่ทำให้เกิดร่ม และไม่ช่วยให้พ้นจากเปลวไฟได้
إنها ترمي بشرر كالقصر.
แท้จริงมันจะพ่นประกายออกมามีขนาดเท่าป้อมปราการ
كأنه جمالة صفر.
ประหนึ่งประกายนั้นมันเป็นอูฐสีเหลืองเข้ม
ويل يومئذ للمكذبين.
ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ
هذا يوم لا ينطقون.
นี่คือวันที่พวกเขาจะไม่สามารถพูดออกมาได้
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
และจะไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาเพื่อแก้ตัว
ويل يومئذ للمكذبين.
และความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
นี่คือวันแห่งการตัดสิน เราได้รวมพวกเจ้าไว้กับประชาชาติรุ่นก่อนๆ
فإن كان لكم كيد فكيدون.
ดังนั้นพวกเจ้ามีอุบายอันใดก็จงวางแผนต่อข้าเถิด
ويل يومئذ للمكذبين.
ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ
إن المتقين في ظلال وعيون.
แท้จริงบรรดาผู้ยำเกรงจะอยู่ท่ามกลางร่มเงาและน้ำพุ
وفواكه مما يشتهون.
และผลไม้ตามที่พวกเขาต้องการ
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
พวกเจ้าจงกินจงดื่มอย่างสบายใจ ตามที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เถิด
إنا كذلك نجزي المحسنين.
แท้จริงเช่นนั้นแหละ เราจะตอบแทนผู้กระทำความดีทั้งหลาย
ويل يومئذ للمكذبين.
ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
พวกเจ้าจงกินและรื่นรมเพียงเล็กน้อยแท้จริงพวกเจ้านั้นเป็นพวกอาชญากร
ويل يومئذ للمكذبين.
ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
เมื่อได้กล่าวแก่พวกเขาว่าจงรุกัวพวกเขาก็จะไม่รุกัว
ويل يومئذ للمكذبين.
ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ
فبأي حديث بعده يؤمنون.
ดังนั้นคำบอกเล่าอันใดเล่าหลังจากอัลกุรอานที่พวกเขาจะศรัทธากัน